สวัสดีค่ะ อยู่บ่ มาเด้อยายดอกกินข้าวกินนำยายดอก ได้อันนี้ล่ะ เฮ็ดอ่างของหัน แต่พอกะสิกินนี่ มา มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่เด้อ นี่อันเล้ง แต่ว่าบ่เอามาหมด อันนี้ล่ะ มากินข้าวฮ้อนๆ แล้วๆ มา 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 มากินอ่างจักหน่อยหนึ่ง โอ้ย หิวแฮง ซดเบิ่งกันนะเป็นจั่งใด ว้าย เข้าท่า เข้าท่า เฮ็ดเองกินเอง นี่เด้อมา นี่ มันใช่กระดาษลืมอาจารย์ ลูกหลานเขาสิว่าเอา <laughs> ซดน้ำก่อน มาใกล้ๆ เนี่ย เผ็ดบ่พี่น้อง บักพริกอันนี้เผ็ดดีแท้ๆ เด้อจ้ะเนี่ย ตอนกินก็แซ่บอยู่ดอกเด้อ อีพ่อแม่เอ้ย มา มานำกันเนี่ย ลูกลาวก็จังซี่ละจ้า เอาเนี่ย เนี่ย แบ่งมากินดอก เฮ็ดอัน ว่าบ่อยากอาย อ้างไปแล้วล่ะ บ่หันบ่ได้กินให้เบิ่งคือตั๋ว แม่ง โอ้ย เผ็ดขนาด พี่น้องจ๋า มาเด้อ ให้ได้น้อยจังสิกะอิ่มเด้อเนี่ย ได้ดอกคือเดียว แต่ว่าเป็นคนโปมกลับจ้ะ โปมกลับ ขึ้นมาอ้างไว้แหน่ ข้าวเหนียวก็ได้ มันฮ้อน <laughs> เหนียวก็ฮ้อน กินจังซี่ล่ะมันจังส่วง แซ่บเด้ล่ะเนี่ย เฮ็ดเองกินเองก็นักเลงเด้ แซ่บพร้อม อยากอายกินอยู่เด้ แต่ว่าย่านเพิ่นว่าเฮาบ่กินให้เบิ่ง เอามือเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ากินผู้เดียวก็เอามือบ่ถนัด เนี่ย ดูเขาไหม มีแต่กระดูก ปานนั้นคนก็มักเนาะ แต่ว่ามันบ่มีกระดูกมันก็บ่ได้ดูดได้แซ่บเนาะโอ้ยเอาล่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ กินนำกัน เบิ่งยายดอกกินดอกกินไปต่างคนต่างกินก็แซ่บเด้ล่ะ โอ้น่ะ เดี๋ยวเด้อ ก็คุยบ่ได้คุยบ่ได้มือบ่ดีต้องเอาซ้อนจ้า คุยได้จะจำหมก เดี๋ยว มื้ออื่นสิตำแตงกิน สิอ้าง ทาราแนว โอ้ยแซ่บหลาย มีแห้ง สะระแหน่ เพิ่นยังอยู่งามงาม สะระแหน่เบิดก็สิบ่ได้กินละลาบเอิบอะ ซื้อเพิ่นมันแพง ซ้ำนี่ก็5-60เด้อนี่ฉันซื้อเพิ่นน่ะ อันนี้เอามาปลูกมาตั้งแต่พร้อมกันพุ่นแต่งงานใหม่ๆ เพิ่นละงามกว่าเฮาเฮาเฒ่าเอาเฒ่าเอา สะระแหน่ว่าหั่นงามออกงามออกว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่เด้อล่ะหังมัก ฮะมันอายเด้เลียลิ้นรับๆกินอันใดก่อนมีแต่แนวอยาก กินใส่กันล่ะ เอาล่ะ นั่งอีกอยู่ได้เครื่องหนึ่ง กินบ่เบิดเลยบ่เอาอ้างหลาย อ้างแล้วแล้วกินบ่เบิดก็อยากอายเพิ่น เอาซ้ำเฮากินได้ กินแซ่บกินม่วน ขอโทษด้วยค่ะเด้อ แต่กี้ก็อยากอายอยู่เดี๋ยวนี้ เขาสดลาบแม่งแห่งดังขวักก ไปกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งยายดอกกินเด้อแลบลิ้นยาวๆ เร่งเร่ง ใส่กระดาษหลายอยู่จ้ะ เนี่ยมาเด้อมาเด้อมา มาเบิ่งมาเบิ่ง ให้บอกพริก นี่แม่ นั่นสิกับเผ็ดเผ็ด เผ็ดที่ให้ ขอบคุณเขาขึ้นให้กินได้กิน ปลูกบอกพริกงั้งก็ได้กินคนมักพริก กินอิ่ม พอดีเลย พอละไป จับมันกันนะ เผ็ดไหม เผ็ดก็กินต่อ กินให้มันเบิดนี่พอดีละ อิ่มข้าว ว่าสิบ่กินน้ำ โอ้ย ขี้มูกขี้ตาพ่อแม่พี่น้องนี่ละ ยังว่าบ่อยากอ้าง ทางเอฟซีบ่ ยายดอกกินให้เบิ่งแน่พะนะ กินนักกินบ่ได้ดอกแบบนี้ สโนว์กับบ่าวแอดสิกินได้อยู่เด้อ กนิกากับบ่จัก วานิดาเด้อ ไผกินเผ็ดเด้อจังกินกับยายดอกได้ อยู่บ้านแหม ลูกหลานไปซื้อตำบักหุ่งต้องซื้อบักพริกตื่ม นะ มันก็แซ่บหม่องเฮาหาเนื้อมันนี่เนาะ ขอโทษด้วยค่ะ ลูกมุ่มว่ำ แต่อันนี้ถืกอยู่ คนญี่ปุ่นมาซื้อกิน ห้างเทื่อก็แถม ห้างเทื่อก็ขาย เนี่ย ได้เนื้อมันออกมา อยากนำบ่ อยากนำก็เฮ็ดกินเด้อ ถ้าเอิ้นกินบ่ได้ดอก อยู่ไกลกันเติบอยู่ บ่รู้เป็นน่ะ ผักมันก็ได้ซื้อแต่แครอท นอกนั้นยังเก็บ พอเก็บกินได้อยู่จ้า จักหน่อยก็สิเบิดแล้วล่ะ ยายดอกก็บ่ใส่ซื้อหรอก เขาเอามาให้ เขาหัวผักกาด หัวทำหัว เดี๋ยวสิอ้างอยู่ เอาละ เอาละ อิ่มพอดี เบิดพอดี ยังแต่ผัก อิ่มข้าวพอดีเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อ มาเบิ่ง มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ คันกินเป็นตาแซ่บกินนำ รักก็กดไลค์ บ่รักก็เบิ่งซื่อๆ เลื่อนผ่าน เลื่อนผ่าน